สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็อยู่ในบรรยากาศที่ครึกครื้นมากเลยเนาะก็จะเห็นว่า
อืม ค่ะ
full team กันมากๆเลยนะคะสำหรับเคสนี้เนี่ยใช้คุณหมอดูดไขมันทั้งหมดสามท่านคุณหมอดมยาหนึ่งท่าน
โอ้ ค่ะ
แล้วก็ผู้ช่วยอีกสี่ท่านนะคะแล้วก็คุณหมอลูกหนูอีกหนึ่งท่านก็เป็นเท่าไหร่ละสามคุณหมอดูดสามคุณหมอดมยาหนึ่งเป็นสี่ผู้ช่วยอีกสี่เป็นแปดหมออีกหนึ่งเป็นเก้านะคะเคสนี้เนี่ยเป็นเคสใหญ่เนาะดังนั้นเนี่ยคุณหมอที่เข้าช่วยเคสเนี่ยจะต้องมีหลายท่านมากๆนะคะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ทำการดูดไขมันเนี่ยให้เสร็จไวเนาะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ โอ้โห ค่ะ ค่ะ
คนไข้จะได้ไม่ต้องดมยานานนะคะเคสนี้ก็ทำการดูดไขมันต้นแขนที่คุณหมอตุ้มประเมินไซส์ให้ดูเรียบร้อยแล้วเนาะที่เป็นต้นแขนแบบนี้สำหรับเคสนี้เนี่ยไม่อยากที่จะทำการ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ตัดหนังเนาะก็คืออยากดูดไขมันแล้วก็กระชับด้วยเจพาสมานะคะแล้วก็ทำตรงบริเวณต้นขา
อืม ต้นขา
อ่า ต้นขานะคะเคสนี้ค่อนข้างน้ำหนักค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยเนาะก็ทำเป็นบริเวณต้นขาเบียดเบียดแบบนี้นะคะอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งการดมยาสำหรับเคสที่น้ำหนักตัวเยอะเนี่ยค่อนข้างที่จะมีข้อระวังเยอะหลายสิ่งอย่างมากเลยคุณหมอโอปออธิบายแล้วหรือยังนะ
อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของแบบว่าคนไข้ที่มีน้ำหนักตัวแบบเกินร้อยค่ะเมื่อสักครู่นี้
อ่าเคสนี้เท่าไหร่จำได้หรือเปล่า
ร้อยสามสิบค่ะคุณหมอ
หนึ่งร้อยสามสิบกิโลนะคะซึ่งเคสนี้เนี่ยอย่างที่หมอบอกเนาะยิ่งน้ำหนักตัวเยอะนะคะการดมยายิ่งจะต้องมีวิสัญญีแพทย์คอยดูแล
อ่า ค่ะ
อย่างใกล้ชิดแบบหนึ่งต่อหนึ่งแบบนี้เลยนะคะที่เราจะคอยสังเกตอยู่ตลอดเวลาเนาะ
อืม ค่ะ
ทั้งเรื่องการให้ยาที่ให้ทางเส้นเลือดแล้วก็ทั้งการดูเรื่องแก๊สอะไรต่างๆของคุณหมอดมยาเนาะก็จะเห็นว่าเครื่องไม้เครื่องมือของเราเยือะมากๆเลยนะคะมีคุณหมอเข้ากี่ท่านเราก็จะต้องมีใช้เครื่องเลเซอร์ตามนั้นใช้เครื่องไมโครแอร์ตามนั้นแล้วก็เดี๋ยวดูดไขมันเสร็จเราจะทำการกระชับผิวด้วยเครื่อง
ค่ะ อ ม อืม
J Plasma
ค่ะ
อ่ะบรรยากาศก็ เราไม่อยากรบกวนเยอะนะ
ค่ะ
อ่ะเราไม่อยากรบกวนเยอะเพราะว่าเราจะต้องให้คนไข้ของเราเนี่ย อ่าดูดไขมันให้ได้ ไม่ต้องดมยานานมากๆนะคะเคสแบบนี้นี่อ่ะมาดูไขมันได้เท่าไหร่กันแล้วโอ้โห
ค่ะ โอ้ ทุกคน
คือ
เยอะมาก
อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นไขมันที่แบบว่าได้ออกมาแล้วหนึ่งส่วน
ค่ะ
อ่ะ เยอะเนาะ
เยอะมากค่ะ
เยอะเยอะมากๆเลยนะคะอันนี้ สามพัน และอีกด้านหนึ่ง หนึ่งพันหกร้อย
โอ
แล้วตอนนี้ก็ขมักเขม้นกันที่จะ
้
ทำการดูดไขมันให้คนไข้ของเราออกมานะคะและที่สำคัญน่ะเราจะต้องมีการให้ ไอ วี ด้วยนะให้น้ำเกลือคนไข้ของเราด้วยเนาะตอนที่ทำการดูดไขมันนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ของคุณหมอโอปอคุณหมอดมยาของเรานะคะที่จะต้องคอยควบคุมตัวยาที่ใส่เข้าไปโดยที่
อืม
เป็นเครื่องอัตโนมัตินะคะ คอยควบคุมให้ rate การใส่เนี่ยค่อนข้างที่จะคงที่เนาะอ่ะ
ค่ะอืม
ก็เอามาให้ชมกันของความเป็นบรรยากาศในการดูดไขมัน คุณหมอตุ้มสู้ๆนะคะอ่า
สวัสดีค่ะทักทายนิดนึงอ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ว้าว
สามลิตรแล้วเหรออ่ะโอเค คุณหมอเอิร์ธก็เหงื่อท่วมตัวแบบนี้เลยนะคะอ่ะคุณหมอบีบีอ่ะช่วยกันสู้นะคะอ่ะ
โอ้หมอพี่ค่ะ
คุณหมอของเราใช้แรงเยอะเหงื่อก็จะออกประมาณนี้เนาะอ่ะมาให้กำลังใจคุณหมอสู้ๆนะคะ ทีมงานสู้ๆนะคะ โอเคค่ะ เราเดี๋ยวเรา ไปไลฟ์ให้ชมอีกหนึ่งเคสถัดไปของเราเนาะวันนี้เดี๋ยวมีดมยาอีกทีหนึ่งบ่ายสามหลังจากที่เสร็จเสร็จแค่นี้แล้วอ่ะก็
ได้ค่ะ อืม
KMB Hospital ของเรานะคะ ก็ดูแลคนไข้ดูดไขมันแบบปลอดภัยนะคะก็ต้องเคสดมยาต้องมีคุณหมอวิสัญญีแพทย์นะคะ
ค่ะ
คอยดูแลตลอดแบบหนึ่งต่อหนึ่งดูแลแบบใกล้ชิดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็หลังทำเนี่ยก็สำคัญมากๆเลยที่จะต้องมีคุณหมอโอปอช่วยเราในการดูแลคนไข้เพื่อที่จะให้ยาแก้ปวด หรือว่าให้คนไข้ของเราเนี่ยได้สบายที่สุดหลังจากที่ทำการดูดไขมันไปแล้วนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวรอชมเคสถัดไปเนาะในการดูดไขมันแบบดมยารออีกหนึ่งเคสนะคะ
ได้ค่ะ
ก็รอให้เสร็จเคสนี้ก่อนนะคะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ